สวัสดีค่ะ พี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ้าเอ้า มันคือซี่เย็นๆอยู่ <laughs> พี่น้องจ้าเดี๋ยวมื้อนี้ใหม่ศรีสิพาเบิงผักเสี้ยนนะจ๊ะเนาะใหม่ศรีสิพาเบิงอันใหม่ศรีก็ใส่เสื้อแขนสั้นนะแต่ว่ามันก็เย็นๆมันค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนะจ๊ะเนาะ โอ้ยกล้องมือใหม่ศรีสั่น <laughs> กล้องสั่นบ่จ้าพี่น้องจ๋า นกก็ฮ้องแก๊ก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 อยู่เนาะ แล้วใหม่ศรีสิพาเบิงอันผักเสี้ยนฝรั่งนะจ๊ะเนาะแล้วใหม่ศรีจะพูดให้ฟังอัน ไอวัฏ วัฏจักรเหรอแม่นบ่ คืออันวัฏจักรชีวิตหรือว่าวัฏจักรของผักเสี้ยนเนาะจ้ะเนาะว่า มันเป็นจังไดเดี๋ยวใหม่ศรีสิเว้าให้ฟังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้าพี่น้องจ๋า นี่คือ นี่เนาะนี่ก็จะเป็นผักเสี้ยนเนาะจ้ะเนาะนี่อ่านี่ก็จะเป็นมากเขาจ้ะพี่น้องจะเป็นลูกของเขาเนาะ อ่าใหม่ศรีเอาเก็บไว้ใหม่ศรีไม่เก็บยอดมันกินเพราะว่าใหม่ศรีจะเอาลูกไว้ให้มัน ให้มันเอาไว้เป็นพันธุ์ให้มันหล่นต่อไปวันหน้าเนาะที่ใหม่ศรีรู้จักและใหม่ศรีจะมาพูดให้ฟังเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายคนเนาะจ้ะเพื่อนๆมาดามบางท่าน ก็จะไม่รู้เนาะที่ยังไม่รู้ว่า ผักเสี้ยนน่ะ คือวัฏจักรของเขาอะ มันจะเป็น สองปีจ้ะพี่น้องจะเป็นพืชล้มลุกเนาะเขาเรียกว่าพืชล้มลุกใช่ไหม มันจะมีสองปี สองปีแล้วเขาก็จะตายจ้ะพี่น้องจ้ะนี่อันนี้คือ ต้นพวกนี้คือเขาเกิดปีที่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เขาเกิดปีที่แล้ว แล้วปีนี้มาเขาก็จะโตมียอดให้เราได้เก็บได้กิน แล้วก็มีลูกนะจ๊ะเนาะ มีลูกมีเมล็ดจ้ะพี่น้องจ๊ะแล้วเขาก็จะหล่นร่วงลงไป ไอ้เมล็ดเขาก็จะเกิดอีกปีหน้าเนาะ แล้วไอ้พอพอเขาพอเขาตายพอเขาร่วงพอเขาไอ้นั่นลงปีนี้นะพี่น้อง แล้วเขาก็จะตายจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วพวกเมล็ดพวกเนี้ย พวกเมล็ดพันธุ์พวกเนี้ย มันก็จะเกิดปีหน้าจ้ะพี่น้องเกิดปีหน้า แต่ว่ามันไม่มียอดไม่มีไอ้นั่นให้เราเก็บกินได้ปีหน้าน่ะ เดี๋ยวไม่สิ พาไปให้ดูบนเขาเนาะที่มันหล่นปีที่แล้ว ที่มันหล่นปีที่แล้วจ้ะพี่น้องแล้วไอ้ แล้วปีนี้เขาก็ยังไม่มียอดให้เราได้เก็บกิน ปีหน้าเขาถึงจะมียอดจ้ะ คือสองปีเราจะได้เก็บผักเสี้ยนกินครั้งหนึ่งนะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ นี่จ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ เป็นใบกลมๆใบไอ้นั่นน่ะเหมือนเหมือนใบบัวบกบ้านเราเนาะ มันคือต้นน้อยของอ่า ผักเสี้ยนจ้ะพี่น้องจ้ะ มันมันเกิดปีนี้เนาะ มันเกิดขึ้นมาปีนี้ เมล็ดเขาหล่นปีที่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เมล็ดเขาหล่นปีที่แล้วเนาะ แล้วเขาก็ ยังไม่มียอดเท่าไหร่นะพี่น้องนี่ ยอดเขาก็จะเป็นแค่นี้ มันกินบ่ทันได้จ้ะพี่น้องต้องรอปีหน้าเนาะ ถ้าปีหน้ามามันก็จะมียอดมีดอกมี เมล็ดหล่นนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ คือ สองปีเขาจะมีครั้งหนึ่งเนาะเมล็ดเขาน่ะ ยอดเขาอะ คือยอดให้มันได้กินน่ะนะ ตอนนี้มันก็มีอยู่จ้ะแต่ว่ามันก็น้อยๆพี่น้องเห็นปะ นี่จ้ะ ที่ใหม่ศรีรู้ เพราะว่า ใหม่ศรีน่ะเอามาปลูกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวใหม่ศรีจะเล่าให้ฟังเนาะ ว่า ว่าไอเอามาปลูกตอนเอามาปลูกเป็นยังไง <laughs> คือปีไม่ใช่ปีที่แล้วเนาะปีก่อนโน้นสองปีที่แล้วจ้ะ คือปีก่อนโน้นน่ะ ใหม่ศรีก็เอาไอ้ต้นน้อยๆแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอาต้นน้อยของเขาแบบนี้ล่ะจ้ามา แล้วใหม่ศรีก็ไปหามาจากป่าเนาะ ใหม่ศรีก็เอามาปลูกพี่น้อง ตอนนั้นคือ ใหม่ศรีมาปลูกอ่ะ มันทั้งฝนตกทั้งอะไร แล้วทีนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะ สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว แล้วมันฝนตกมันมืดเร็วจ้ะพี่น้อง แล้วไอ้ใหม่ศรีก็ทั้งขุดทั้งปลูกนั้น อยากให้มันเสร็จเร็วๆเนาะ มา เห็นหน้ากันหน่อยเนี่ย <laughs> ใหม่ศรีน่ะ ก็ทั้งขุดทั้งปลูกเนาะอยู่บนเนี่ย แล้วทั้งฝนตกอย่างเงี้ย คือแล้วมันก็ดึกด้วยเนาะ ประมาณ ประมาณสี่ห้าทุ่มจ้ะพี่น้อง แล้วมันมันมืดเนาะ เพราะว่ามันฝนตกใช่ไหมล่ะ แล้วเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านอ่ะ เขาเห็นเพื่อนบ้านเดี๋ยว เดี๋ยวใหม่ศรีให้ดูเนาะ คือเพื่อนบ้านหลังนั้นเนาะเจ้าเนาะพี่น้องจ้ะ แกก็มอง แกก็มองมาเห็นใหม่ศรี ถือเสียมขุดปลูกผักปลูกอะไรอยู่ตรงนี้ เขามองมาจากบ้านเขาเนาะมองมาไกลๆ เขาก็คิดว่า ใคร มาปลูกมาขุดมาทำอะไรที่แบบ มาใครถือเสียมมาขุดอะไรอยู่ ที่ของพวกใหม่ศรีดึกดึกดื่นดื่นอะไรประมาณนี้นะพี่น้อง <laughs> เขาก็ เขาก็ดีนะที่เขายังไม่โทรไปหาตำรวจเขาก็โทรไปหาสามีใหม่ศรี แล้วมาสามีใหม่ศรีคือยังไม่ได้รับเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ตอนนั้นเขาก็โทรไปหาแม่ย่าใหม่ศรีเนาะว่า ไอ เธอ ใครทำอะไรอ่ะคือมี เสียมมีพลั่ว ขุดอะไรไม่รู้อยู่บนที่ของพวกเธอ ดึกแล้วนะดึกดึกดื่นดื่นแล้วฝนก็ตกคือเขาไปขุดไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น <laughs> คือเขาน่าจะกลัวแบบ มีคนมาทำอะไร แบบมีคนมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายประมาณนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้า คือแบบเขาก็แบบหวังดีแหละเขาก็เห็นเนาะว่าเออมี มีคนถือเสียมถือพวกขุด อะไรที่ดินก็กลัวว่าจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอะไรไม่ดีไม่ร้ายอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้อง <laughs> เขาก็โทรไปบอกแม่ย่าเนาะแม่ย่าก็โทรมาหาใหม่ศรีใหม่ศรีก็ไม่ได้รับพี่น้องตอนนั้น มันก็นนแหละ นกเหรอ นกหรืออะไรมีกวางด้วยนะอยู่นี่อ่ะ มีกวางพร้อมได้พี่น้องจ๋า <laughs> บางทีบางทีเดินไปเดินมามาจ้าเอกกับกวางน้อย <laughs> คือที่นอร์เวย์ก็จะอุดมสมบูรณ์มากนะจ๊ะเนาะมีนกมีกวางมีกระต่ายโน่นนี่นั่นป่า อือหือ แล้วทีนี้ แม่ย่าไหมศรีก็โทรมาหาไหมศรีไหมศรีก็ไม่ได้รับเพราะว่ารีบ รีบปลูกให้มันเสร็จเนาะขุดขุดขุดปลูกปลูกปลูกให้มันเสร็จ ห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มดึกแล้วมันก็มืดฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ก็เออแม่ย่าคิดว่าเออก็เป็นไหมศรีแน่นอนเลยมันไปขุดทำอะไร <laughs> มันไปปลูกผักปลูกอะไรมันมั้งบอกเอ้ยไหมศรีก็นอกเรื่องมานานแล้วเนาะเดี๋ยวมาฟัง มาฟังไอ้ นี่ผักกันดีกว่าจ้ะ คือผักนี้เนาะไหมศรีปลูกเมื่อสองปีก่อนแล้วไหมศรี ก็เอา ดอกเอาต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเอาเบี้ยเล็กๆแบบเนี้ยมาปลูก แล้วทีนี้ ปีที่แล้วมันก็ขึ้นมามียอด เหมือนที่ไหมศรีถ่ายตอนต้นคลิปนะพี่น้องจ๋า มันก็ขึ้นมามียอดแตกยอดคือ คือทั้งหมดเนี่ยตรงที่ตรงเนี้ยทั้งหมดที่มันเป็น เนินๆเนี่ยเมื่อก่อนไอ้แฟนใหม่ศรีก็ไม่ได้ขุดหินตรงนี้นะมันก็จะลาม ใหม่ศรีปลูกไปหมดเลยคือได้เยอะมากปีที่แล้วอ่ะใหม่ศรีก็ทำผักเสี้ยนดอง แบ่งพงแบ่งเพื่อนเอา ไว้กินกัน โอ้โห อร่อยแซ่บมากจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวไม่แน่เนาะ ใหม่ศรีอาจจะเอาเมล็ดมันไป ปลูกที่บ้านเราด้วยเนาะ เผื่อ เผื่อ เผื่อมันมีให้กินที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ อือหือ แล้ว แล้วทีนี้พวกเนี้ย ปีหน้ามันถึงจะได้กินยอดเนาะค่ะเนาะ ปีนี้คือใหม่ศรี มัน มันหล่น มันไอ้นั่นปีนี้ใหม่ศรีไม่ได้กินส้มผักเสี้ยนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันไม่มีเนาะ มัน มันหล่น ใบมันหล่น ไอ้เมล็ดมันหล่นปีที่แล้ว แล้วมันก็ มันก็เกิดขึ้นมาปีนี้ แล้วมันยังไม่มียอดนะพี่น้อง คือ นี่นะจ้ะ คือต้นเล็กเขาเนาะ เขาก็จะเป็นใบแบบนี้แหละพี่น้อง คือบางทีพวก อ่า บรรดา อ่า เมียฝรั่งหรือว่า เพื่อนๆเมียฝรั่งมาดามฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ คือเขาก็สงสัยกันว่าทำไมใบผักเสี้ยนทำไมมันเป็นใบกลมๆ มันจะเป็นใบเรียวๆหยักๆไม่ใช่เหรออะไรอย่างนี้น่ะนะ แต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันยังต้นเล็กอยู่มันก็เป็นใบอย่างนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ คือผักเสี้ยนร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะนั่นนี่นะ แบบนี้เพราะว่าใหม่ศรีเอามาปลูกแล้วใหม่ศรีก็ได้เก็บกินแล้วจากปีที่แล้วนะจ๊ะเนาะ ปีนี้มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ปีหน้าก็คงจะได้เก็บกินอีก อือหือ แล้วโอเคแล้วใหม่ศรีก็จะเอาเมล็ดไอ ตัวนั้นน่ะมาหว่านใหม่เมล็ดที่ใหม่ศรีมีอยู่ข้างล่างเนาะ โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะใหม่ศรีมาพูดเรื่องผักผักเสี้ยนให้ฟังจ้ะพี่น้องว่าผักเสี้ยนฝรั่งคือสองปีนะคะเราถึงจะได้กิน เราถึงจะได้กินอ่า ยอดมันนะจ๊ะแต่ว่าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็ใหม่ศรีก็เห็นบางคน พี่ๆเพื่อนๆบางคนเขาก็เก็บไปทำกินอยู่นะแต่ว่าใหม่ศรีว่ามัน ไม่รู้อะใหม่ศรียังไม่เคยลองชิมเนาะจ้ะเนาะใหม่ศรีก็เอาแต่แบบที่มันเป็น มันเป็นยอดแล้วก็มีมีดอกมีอะไรน่ะนะมีดอกมีก้านยอดขึ้นมาเดี๋ยวรอดูเนาะปีหน้าใหม่ศรีจะถ่ายให้ดูอีก แต่ว่ามันก็เหมือนข้างล่างแหละเหมือนต้นคลิปที่ใหม่ศรีทำเนาะที่ใหม่ศรีถ่ายให้ดูเนาะจ้ะเนาะโอเคพี่น้องจ๊ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีไปโดนๆในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าโอเคไปแล้วสวัสดีค่ะ